เดี๋ยวจะพามาชม เนื้อเยื่อนะครับวันนี้หนุ่มเกษตร นะครับได้เปิด นะครับเปิดมาเช็คดูนะครับบาง เนี่ยอยู่ชั้นบนนะครับ ชั้นบนที่เราวาง ถาดดำ ถาดหลุมที่เราปลูกเนื้อเยื่อนะครับไว้ชั้นชั้นบนแล้วรู้สึกว่าพวกแดดเนาะแดดมันส่องโดยตรง นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ โดนแดดไม่เท่าไหร่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่แล้วก็มีม่านป้องกัน ด้วยนะครับ แต่ทีนี้ความร้อนมันไม่มัน มันอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้หลังคาเฮาเล็กอ่า หลังคาห้องอบเรานะครับผมใกล้นิดนึงแล้วรู้สึกว่ามันจะร้อนมากกว่าด้านล่าง นะครับ ด้านล่างก็ เป็นความชื้นปกตินะครับความชุ่มชื้นพอดีพอดีเลยแต่ด้านบนนะครับค่อนข้างที่จะ อ่าจะมีแห้งบ้างไม่มีแห้งบ้างแต่ละหลุมเนาะแต่ละหลุมก็มีแห้ง หรือว่าไม่แห้งนะครับบางทีเราลดน้ำ นะครับ เปียกไม่พอชุ่มไม่พอนะครับผม มันก็จะทำให้ แต่ละหลุมแต่ละ ถาดแต่ละหลุมเนาะนะครับความชื้นไม่เท่ากัน ก็เลย วันนี้มีโอกาสนะครับว่างๆก็เลย เปิดนะครับเปิดเช็คดูนะครับ ก็ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนเนาะ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับจะถึงเดือน นะครับประมาณยี่สิบ วัน นะครับประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันน่าจะได้เนาะ นะครับถ้าจำไม่ผิด ยังไม่ได้ไปดูว่า
조잉 폴리아에서 안내 말씀 드립니다.
หนุ่ม หนุ่มหนุ่มเกษตร
저희 농장은 곧 마감 하오니 계산하실 분들께서 는
จดไว้อยู่ ตอนนี้ก็ประกาศ ประกาศ ให้ลูกค้าเขาเตรียมนะครับ
카운터 로 와주시기 바랍 니다.
เตรียมตัว
저희 조잉폴리아는 곧 마감할 예정 이오 니 카운터 로 와주시기 바 랍니다.
เตรียมตัว จะปิดร้านแล้วนะครับผม ก็ประกาศให้ลูกค้าเขา
감사 합니다.
เตรียมตัวนะครับผม ใครที่จะปลูกก็ให้รีบปลูกเนาะ นะครับให้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผม เนี่ยให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สมสมบูรณ์นะครับผมดูส่วนด้านล่าง อันนี้ก็คือบุษราคำ อ่าไม่ใช่บุษราคำเสน่ห์จันทร์ อ่าเสน่ห์จันทร์ดำ นะครับจันดำหรือจันนาคประมาณนี้ แล้วก็ฟิโลใบเงิน ลุงเกษตรเห็นฟิโลใบเงิน ออกด่างด้วยนะครับ เห็นด่างอยู่สองต้น ก็เลยนำไปปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับแยกปลูกเรียบร้อยแล้ว เห็นอยู่สองต้น นี่ดูความสมบูรณ์นะครับผม ไม่พลาดนะครับอันนี้ก็คือ มันหมดพอดีเนาะเราไม่ใช่ว่าตายนะครับไม่ได้ตาย ก็คือเราปลูกหมดพอดีก็เลยมันเป็นศาสตร์เป็นเศษเนาะเป็นเศษก็คือ ก็จะเหลือว่าว่างประมาณนี้ นี่ ลุงเกษตรให้ดูนะครับความสมบูรณ์ หรือ การ อนุบาลนะครับเนื้อเยื่อนะครับโรงอนุบาลของเรา นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จ นะครับประสบความสำเร็จก็คือว่าผ่านโอเค อันนี้ซิโกเนียมนะครับผมเป็น ออมชมพู อันนี้สั่งมาจากจากศรีลังกาเนาะพวกเนื้อเยื่อทั้งหมดเลยนะครับผม นี้ภายใน เวลาระยะเวลาที่สั้นๆเนาะ นะครับเดี๋ยวเราก็จะอบต่ออีกนะครับให้รากเขาได้แข็งแรงก่อนนะครับถึงจะไปเปลี่ยนใส่ ดินปลูกใหม่ใส่กระถางเบอร์สามนะครับผม มือสองมือสามประมาณนี้ ส่วนด้านบนอย่างอะโลคาเซียเนี่ยลงเสียดวางผิดเนาะ นะครับอย่างตัวเลสตัวอะไรนะครับผมวางผิดเอาไว้ด้านบนโดยที่แดดสาดส่องแบบโดยตรงเนาะ ถึงมัน ไม่โดนโดยตรงแบบแรงก็ช่างนะครับผมแต่อะโลคาเซียเนี่ย จะเป็นตัวที่ อ่อนแอมากนะครับผมอะโลคาเซียโดนแดดนิดหน่อยโดนแดดแบบ เกินแบบมันต้านทานไม่ได้นะใบมันจะ ไหม้ไหม้ง่ายนะครับผมด้านขอบขอบไหม้ขอบใบมันจะเสียง่าย ลงเศษวางแผนผิด น่าจะเอาพวก เงินไหลมา ไว้ด้านบนหรือ ไอ้ดาบเงินหรือบุษราคำ หรือเสน่ห์จันทร์ไว้ด้านบนจะดีกว่า นะครับพวกนี้โดนแดดก็ค่อนข้างที่จะทน นะครับทนต่อแดดนิดนึงว่า เนี่ยบางทีมันกะไม่ได้เนาะเนี่ย นะครับตัวพิงค์เนี่ยครับผม พิงค์ดราก้อนประมาณนี้ ไอ้พวกที่ใบเหลืองๆประมาณนี้นี่ก็คือดิน ดินปลูกเรามันมันแห้งเนาะนะครับมันจะแห้งเป็นบางหลุม นะครับบางทีรดน้ำ เรารดน้ำไม่ไม่ดีพอเนาะดินชุ่ม ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มามาบวกกับความ ร้อนนะครับด้านชั้นบนเราเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ นะครับ โอเค ให้ชมประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหม ถ้าด้านล่างนะพี่ๆเพื่อนเห็นไหมถ้าด้านล่างเนี่ยอย่างเลดอะไรเนี่ยนะครับผมหรือว่าพิงค์ดากอนอะไร นะครับ ก็จะสมบูรณ์ นะครับผม สมบูรณ์ยี่สิบสี่วันเอง ก็จะสมบูรณ์มาก เนี่ย ให้ชมนะครับให้ชม การอนุบาลนะครับ โรงเพาะอนุบาลนะครับเนื้อเยื่อเราโรงอนุบาลเนื้อเยื่อเรานี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับความเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อเรา นะครับหนุ่มเกษตรก็เอามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณหลายพันต้นเหมือนกันเนาะที่เราเลี้ยงไว้นะครับผม เนี่ย ของหมู่บ้านก็ อ่าฟลอริดาด่างของเราก้ามกุ้งด่างของเราหนุ่มเกษตรก็มาไว้ตรงนี้ละ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะขยับ ขยับมาไว้ อยู่ใกล้เกินไปเนาะนะครับใกล้ความร้อนเกินไปอันนี้เราจะมีเครื่องปรับความอุ่น นะครับ เราจะเอาย้ายมาอยู่ ใกล้ๆนี้ โอเค ชึบ อันนี้ก็คือ ฟลอริดานะครับไม่รู้ว่าจะด่างกี่ต้นเราก็ไม่รู้เนาะ เลี้ยงไว้นะครับ sample ลองดู นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับถ้าอยากดูไม้เนื้อเยื่อเรานะครับหรือไม้ ชนิดต่างๆนะครับในภายในสวนเนาะหนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูกันเป็นประจำนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ